หกหมื่นหนึ่งท่านในลานไปแล้วหกหมื่นบาทหกหมื่นบาทในลานให้มาหกหมื่นบาทตอนนี้หกหมื่นบาทหกหมื่นสองครับมีคู่แข่งหกหมื่นสองมีคู่แข่งสู้ต่อไหมหกหมื่นสอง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 สู้ได้กันมาหกหมื่นสี่ยืนหกหมื่นสี่ยืนอยู่หกหมื่นหกตอนนี้ออนไลน์หกหมื่นแปดเสื้อขาวเจ็ดหมื่นบาทสู้ต่อไหมเจ็ดหมื่นบาทเจ็ดหมื่นสองเสื้อขาวครับเจ็ดหมื่นสองเจ็ดหมื่นสองเจ็ดหมื่นสี่เจ็ดหมื่นสี่ไหมเจ็ดหมื่นสองก่อน เจ็ดหมื่นสองเจ็ดหมื่นสี่เจ็ดหมื่นสี่ตอนนี้เจ็ดหมื่นหกและเจ็ดหมื่นหกเจ็ดหมื่นหกเจ็ดหมื่นแปดแปดหมื่นบาทในลานแปดหมื่นบาทที่ในลานแปดหมื่นสองแปดหมื่นสี่แปดหมื่นสี่ตอนนี้แปดหมื่นสี่แปดหมื่นสี่ในลานสู้ต่อไหมออนไลน์แปดหมื่นหก แปดหมื่นแปดในลานแปดหมื่นแปดตอนนี้แปดหมื่นแปดแปดหมื่นแปดเก้าหมื่นบาทออนไลน์เก้าหมื่นบาทเก้าหมื่นบาทเก้าหมื่นบาทสู้ได้ยกมาเก้าหมื่นบาทเก้าหมื่นบาทเก้าหมื่นบาทไม่สู้แล้วจะขายออนไลน์ท่านนี้เก้าหมื่นสองพันเก้าหมื่นสี่พันเก้าหมื่นสี่พันเก้าหมื่นหกพันเก้าหมื่นหกพันที่ออนไลน์ครับเก้าหมื่นหกพันตอนนี้เก้าหมื่นหกเก้าหมื่นหกเก้าหมื่นหกมีอีกไหมเก้าหมื่นหกท่านนิ่งแล้วจะขายออนไลน์ท่านนี้เก้าหมื่นหกพันเก้าหมื่นแปดหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนบาทตอนนี้ที่ออนไลน์ครับหนึ่งแสนบาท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 ราคาอยู่ออนไลน์นะนิ่งแล้วจะขายหนึ่งแสนบาท เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดประมูลได้หนึ่งแสนบาทขอบคุณครับ เอามาดูสี่ศูนย์สามเจ็ดเข้าลานกันดีครับ